มาชมครับ
ตามเลขมาถึงนี้เลย
อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับอันนี้พี่อันก็ใส่กระจก
ประมาณที่ใส่เกงตัวไหน
พี่ถ้าพี่ใส่เท่าเนี่ยพี่ต้องเอาไอ้ตัวขาจับมันมาข้างใน เพราะว่าถ้าใส่เท่านี้มองไม่เห็น ตอนตอนที่ผมวัดมันจะยื่นมาอีก
ได้อันนั้นมันเลื่อนง่ายแต่เอาขานี่ให้ทรงมันได้ก่อน
ให้ทรงมันได้
ลิงลิงอันนี้ให้พี่หน่อย
จานที่ใส่เกงตัวไหนเมื่อวาน
เพลงนี้แหละ
เกงนี้ เกงนี้นะฮะใส่เกงพี่มาจอ
ต้องหาหรอ
ไม่หามันตามเลขไม่ได้
ตรงนี้แหละ
เจ้านาย
พี่ ประมาณนี้น่าจะได้อยู่นะ
เจ้านายจะมีเรื่องกับผมเหรอเจ้านาย
เนาะ
ครับ
เรา
อันนี้
มาเอาตัวเม็ดมาได้ที่ไหน
ตลับเมตร อยู่ไหนตลับเมตร แล้วก็ต้องมาจับตรงนี้นะ
อืม
จับแล้วก็จับตรงกลางสวยไหมไม่สวยหรอกเนาะ
แล้วแล้วแต่ชอบ
มันเยอะเกินถ้าจับอย่างนี้เนาะ
อืม มันไม่โล่ง
ไม่เวลาไป เวลาไปนอนบ่อนอนอะไรตากเสื้อผ้าได้
ไม่ ไม่สวยมันมองยากมองถนน
เอาแล้วเอามายังไงจ๊ะ
อืมจับกับพื้นเลย
นู่นมีจอบตอนนั้นตะนนคุณดินพี่กับเส้นเดียวกัน ไม่เห็นแขน
น้องเห็นนี่เราเม็ดน้อง
นี่
นี่อยู่บนนี้นี่นี่
เนี่ย
ไม่เห็น
อยู่ตรงปากกาเมจิกอะ
นี่มันลงตามเกงที่ดิ นี่วัดฝั่งนี้วัดข้างหลัง นี่ข้างหลังวัดไปอะไร วัดจิ้มหันมานี่ดิเอาปลายมันมานี่เอาปลายมันมาฝั่งนี้ เออเป็นดีแบบนี้ไปด้วยเออ เดี๋ยวเดี๋ยว สองเซน
แล้วต้องจับกระหมวกไหมพี่
เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันสั่นแบบไหนถ้ามันสั่นแบบนี้ไม่ต้องลงข้างล่าง
ไหวตาทุตราเท่าโน
ถ้าถ้ามันไม่สั่นก็ไม่ต้องโยงหรือว่าโยง โยงแล้วมันสวย
โยงมันจะแข็ง
ก็จะตัดทำขา เราจะทำขาครับ
นี่ใครเอาดอกสว่างนี่มาตกตรงนี้ นี่มันต้องดอกตรงที่
เหลือไม่ค่อยสนิทด้วยนะ
ก็ได้
มันไม่ลง
อะไรฟ้านะ ทำไมมันไม่ลง
มันติดไม่เข้า
อืม
ดูว่าล็อกมันตรงล็อกมันไหมล่ะ
มันเข้าอยู่สองอันอันนี้มันใหญ่
อีต้องหมุนหาตำแหน่ง
ผมมุนแล้ว
ไม่ได้ไปหมุนมาอย่างนี้ดิ
ต้องหมุนวงอ่ะ
วงกลมแล้วอ่ะ
จะทำขาจับตัวนี้นะครับ ชมว่าจะออกมาเป็นแบบไหน
แทงอะไรนะ แทงทำไมเนาะ
<laughs>
ยังเงี้ยคืออ่ะแทงอะไรแทงดินเล่นเฉยๆไม่เงี้ยน่ะ
จำปาจำปาไม่เห็นแล้วใช่ไหมลูก
ทำไงต่อ
ไม่เห็นอะไร
โดนจำปา
ใบ ใบนั่นนะส่งของไปน่ะ ตอนเลขพัสดุ
อ้าวเองเองใส่ดอกนี้นี่เลย ไอ้คริสโด
เอริโกเอริกี้เอริโตคาร์ลอส ผมอยู่ในครูเองไอ้จำปาน่ะ
ยังเคย
เย่หามาให้แล้วนะ พี่ไปหาก่อนไป
เธอเอาเอาโค้กให้กินหน่อยวะนู่นน่ะเอาแก้วไปล้างด้วยแก้วพลาสติกอ่ะเธอเอาไปล้างด้วย ขานี่มันเท่ากัน
ไปแย่ไปพี่ไปหา
แต่แค่ความสูงอันนี้มันจะสูงกว่า
จะได้ตามหาเลขเจอ
แต่ความยาวเท่ากัน นี่จะต้องทำขานะครับ อืมอันนี้ขาอะไร อันนี้ก็เอาไว้ทำอะไรนะ ไว้ใส่ ขาไอ้ไว้ใส่ไอ้ บ้านเตาหรือเปล่า ทำไมมันมีสองข้างเนี่ยพี่
ฮะ
ทำไมมันต้องมีสองข้าง
อันนั้นน่าจะเป็นไว้จับกระหมวกมั้ง
อ๋อ อืม มันก็จะเป็นพวกขา เด็กเสิร์ฟครับ นี่จะเป็นเดโกะสองข้าง นี่ได้มีขาช่างช่างแปลงขาให้ผมหน่อย อ่ะโอ้ ดูครับอ๋อมันต้องเชื่อมอย่างนี้นะ
อืมเลยนี่เลย
อ๋อ <laughs>
ถ้าแล้วตกแตกไม่มีตังค์ซื้อ
พี่แล้วอันนี้มันทำขาได้ไหม
อ้าวทำไปไหนอะ
มันไม่มี เอาขาไอ้อันนั้นมาใส่ก่อนเนาะไอ้
เอาขาผมใส่ก่อน เดี๋ยวมันปิดไม่ได้หรอกเดี๋ยวผมไปซื้อเอาก็ได้ ลดราคาไปขีดนะเว้ย
<laughs> ถูกไหม
ไหน
ราคาเนี่ย
ไม่รู้มันเคยซื้อสิปกติ เพราะชุดนี้มันก็แพงกว่าบ้างแต่อันนั้นไม่รู้เหมือนกัน
ทั้งหมดนี่มันหมื่นสามผมว่าถูกดิ
ถ้าหมดชุดเนี่ยมันก็ถูกอยู่เพราะว่าปกติเพราะบางนี้คู่หนึ่งมันก็แปดเก้าพันแล้วเนาะ
อืม
อันนี้ด้วย
หมื่น
ไอ้นั่นด้วย
เอาแล้วเดโกะของพี่อันหนึ่งมันเป็นแบบยังไงรุ่นไหน
ไหนหาของพี่นะ
ไม่เดโกะอะที่อยู่ที่บ้านพี่อะ
อ๋อมันหมอง
มอง มันเป็นอย่างนี้เลยมันใส่ได้มันมันสวยไหม
มันใหญ่กว่านี้นะ
บอก ใช่ไหมที่อยู่บนชั้นอ่ะ
อ๋อกระจกมันหมอง
อ๋อ เนี่ยไม่มีโลโก้ ต้องตัดสติกเกอร์แปะเอา
อันไหนวะ อันไหนแพงสุดอันนี้แพงสุดตะแก้ว
ฝั่งไม่มีครับ เดี๋ยวค่อยตัดสติกเกอร์ครับแปะเอาแต่ก็เงาอยู่ก็ไม่ไม่หมองเท่าไหร่ แค่มีตำหนิตรงนี้
เอากาโก้อะไรขัดให้มันเงาเงามันก็ แต่มันเงาสวยกว่าของใหม่ไทยดิ ของไทยมันเงาแบบเงาเลยอ่ะ
ฮะ
ถ้าเป็นของไทยอ่ะมันจะแบบเงาเลยอ่ะเหมือนกระจกครอบ
เอามันมีมันมีเดโกะไทยด้วยวะ
ไม่
นะช่างเอาปลาครอบเบียร์ให้ผมหน่อย
มันไม่ขาย ไม่เหมือนครอบกระจกเราเห็นไหมถ้าของเก่านอกกับของไทยนะไอ้ตัวนี้มันไม่มีหรอก
อะไรอุตส่าห์ปิดแล้วอ่ะ
ผมไปบอกมาแล้ววันเมื่อวานผมไปหาไอเบียร์เจ้า
ฝากพ่อเจเบียร์นะ
มันยอมขายถ้าขายผมซื้อแล้ว
โอเคครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับกำลัง
ซื้อกลับคืนนะ
เจาะทำขาแล้วครับเกือบเสร็จแล้ว
นั่นแหละก็ไม่มีอะไรใส่ราคาเนาะ
โอเคครับบ๊ายบายครับคลิปนี้
ก็ผมขอมาแล้วมันไม่ขายมีเจ้าหนึ่งเขาขายอยู่ดิ
ใช่
อี มีเฟซบุ๊กไปซื้อนี่